สุขสวัสดีในยามเช้านะคะ วันนี้วันที่สอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็หลังจากวัน ลอตเตอรี่ออกแล้วนะ แต่ละคนอาจจะถูกหวยรวยโพยนะ อาจจะโชคดี ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้า คนที่โชคไม่ดีก็ยังมีหวังอีกในงวดหน้าต่อไปนะ อย่าไปเสียใจค่ะ นะ สู้มันเข้าไป แต่อย่าหลงตัวเองให้มากมายว่าเราต้องโชคดีตลอดไปนะคะ คนเรามันมีดวงตกเหมือนกัน เช้าวันนี้ก็อาหารเช้านะคะ เนี่ย มีนะคะ เนี่ยไข่ลวกสองใบนะคะ นี่นะคะ ทุกเช้านะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟออกจะเป็นกาแฟดำสักนิดหนึ่ง แต่ไม่ดำมากนะคะ ก็ผสม ทรี in วัน นิดหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้มันขมมากเกินไป อย่าให้มันขมมาก ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ เจ้านี้อร่อยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เช้าขึ้นมาตอนนี้ประมาณหกโมงสามสิบห้านาทีนะคะ พี่อ้อยก็เรียบร้อยแล้วตอนเช้า เมื่อเช้าก็ไปเดินสนามหญ้าหน้าบ้านนะ เดินไปนะหลายรอบเลย แล้วก็ดูต้นไม้ที่เราเพาะเอาไว้ ก็มีต้นมะละกอนะคะ อ่า รออีกสักเดือนหนึ่งก่อนให้เขาแข็งแรงขึ้นมาแล้วพี่ก็จะแยกต้น แยกแยกแยก อ่า เป็นหลุมๆไปนะคะ เหมือนปีที่แล้วนะปลูกแล้วเขาก็จะดกมาก พี่ก็จะดูแลเขา นะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตอนเช้านะคะ เนี่ยค่ะ เช้าขึ้นมาพี่ก็ง่ายๆนะคะ นี่กับพื้นนะคะ เนี่ยไม่ต้องไปเอาถาดเอาอะไรหรอกค่ะนะคะ พี่อยู่คนเดียวง่ายๆ หยิบง่าย ล้างง่ายสบายใจนะคะ นี่ค่ะ คืออาหารเช้าของพี่นะคะ บางทีก็อาจจะมีพวก หมูแฮมไข่ดาวนะ ซึ่งเราไม่มีไข่ลวกนะ เออ แล้วก็อย่างอื่นอีกนะคะ เออ อาจจะกินอย่างอื่นนะคะ บางทีข้าวต้ม เอาแน่นอนไม่ได้ค่ะ อยู่คนเดียวปากเดียวท้องเดียวสบายมาก วันนี้เป็นวันเกิดลูกชายนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยผ่านไปก็โอ้โห คงจะเจ็บปวดรวดร้าวแหละนะ ยังคิดถึงวันเจ็บปวดวันนั้นไม่หายนะคะ เจ็บปวดค่ะ เพราะว่าเป็นลูกชายคนโตและเป็นคนแรกด้วยนะ คลอดยากมากนะ หมอก็ต้องช่วยฉีดยาเร่งนะคะ ปวดตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะคะ ยันไปถึงตีสาม คิดดูมันทรมานมาก นะ ปวดแบบชนิดที่เรียกว่านอนเข้าไปในห้องคลอดเนี่ย นอนใต้เตียงนะคะ ดิ้นทุรนทุรายใต้เตียงค่ะ เพื่อรอคลอด ดิ้นอยู่นั่นแหละค่ะนะคะ ไม่กล้าร้องค่ะ เดี๋ยวหมอด่าเอานะ มีคนก็บอกว่าห้ามร้องนะ เจ็บตรงนั้นตรงนี้ ห้ามร้องเด็ดขาด เดี๋ยวหมอจะด่าเอา พยาบาลเขาจะด่าให้ <laughs> ก็มีความอดกลั้นดิ้นหืมเชื่อไหมไปรูดราวนะม่านน่ะผ้าม่านน่ะเขาหลุดมาเลยนะคะหลุดมากอง <laughs> เพราะมันเจ็บปวดมาก คิดถึงวันนั้นไม่หายค่ะแล้วตอนคลอดคนโตเนี่ยไม่มีแรงเบ่งค่ะไม่รู้สึกว่าเราอยากจะเบ่งนะใครที่มีลูกคลอดลูกแล้วจะรู้ค่ะแต่ละคนคลอดไม่เหมือนกันนะคะ คนโตเนี่ยเราไม่มีแรงเบ่งแล้วค่ะเขาต้องใช้ยาเร่งนะคะตอนตีสาม เราก็บอกว่าคุณหมอคะมันปวดขนาดนี้แล้วผ่าตัดเถอะเขาบอกผ่าตัดยิ่งหนักนะคะผ่าตัดเนี่ยแผลไม่หายนะนานเลยเพราะฉะนั้นคุณคลอดได้ตามธรรมชาติคุณก็คลอดไปนะ อ่ะเราก็โอเคนะมันคลอดตามธรรมชาติได้แต่โอ้โห เชื่อไหม มันมันไม่อยากมีลูกอีกเลยอ่ะพูดกันง่ายๆ แต่เผลอแป๊บเดียวลูกชายคนโตได้ขวบหนึ่งท้องอีกแล้วนะ โอ้โหตอนนี้นะพอท้องคนที่สองเนี่ยนะ <laughs> เตรียมตัวเลย เจ็บอีกแล้วเรานะแต่เราก็คิดแล้วเราต้องทำหมันแล้วนะเราไม่อยากได้อีกแล้วสองคนให้เขาเป็นเพื่อนกันนะก็ยังดีใครที่แต่งงานนะคะคิดว่ามีลูกคนเดียวอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ ให้คิดว่าเขามีสองคนเพื่อที่ว่าเขาเป็นพี่น้องกันเขาจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีเรื่องราวอะไรเขาจะได้ปรึกษาหารือกันได้แม้ว่าถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างพี่น้องอาจจะไม่ถูกใจกันนะอย่างลูกชายของพี่เนี่ยก็ไม่ถูกใจกันหรอกนะเออสอนศิลป์ไม่ค่อยจะกินเส้นแต่เขาก็ไม่ได้มีความโกรธนะไม่มีความโกรธอะไรกันหรอกแต่ว่าเหมือนกับว่าอยู่ร่วมกันใกล้กันไม่ค่อยได้อะนะประมาณนั้นแหละเราดูอะเรารู้นิสัยแต่ก็รักด้วยกันทั้งคู่อะค่ะนะก็ลูกชายเราอะเราก็ต้องรักสิ ส่วนลูกคนเล็กนะ คลอดโอ้โห <laughs> วันนั้นอะไปดูหนังกลางแปลงนะไปดูในค่ายจากบ้านพักไปในค่ายก็ประมาณสักสองกิโลได้คืนนั้นน่ะเราท้องโยเลยแล้วเราก็อุ้มลูกชายคนโตนะ วันนั้นน่ะแฟนเขาบอกว่าเออไปดูหนังกลางแปลงที่ในกองพันสิเราก็อ่ะไปก็ไปทั้งที่เราก็ไม่อยากจะไปเลยแต่เราก็อุ้มลูกคนโตไปพอไปดูหนังกลางแปลงกลับมาประมาณเที่ยงคืนนะคะกลับมากลับมาที่บ้านพัก เสร็จแล้วก็มาปวดตอนตีสี่โอ้โหตอนนั้นนะเราอยู่ในค่ายจากในค่ายไปในเมืองประมาณ แปดถึงสิบ กิโลนะคะแล้วสมัยนั้นน่ะถนนน่ะมันไม่ดีๆอย่างนี้ค่ะมันถนนเป็นถนนสองเลนสวนกันเออเลนเดียวสวนกันนะ แล้วก็ต้องเตรียมรถจี๊ปเอาไว้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าพูดบอกแล้วบอกว่าถ้าหากมีอะไรฉุกเฉินรถจี๊ปก็ต้องจอดหน้าบ้านนะรถจี๊ปทหารน่ะนะคะแต่ก่อนอยู่รเก้าพันหนึ่งค่ายกาญจนบุรี ก็เอารถจี๊ปออกค่ะแล้วขึ้นไปตรงแก่งเซียนนะคะตรงสี่แยกแก่งเซียนเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นสี่แยกแบบนี้นะคะมันเป็นเนินขึ้นสูงมากเลยแล้วมันเป็นทางลูกรัง โอ้โห ถ้าคนฝีมือไม่ดีขับแล้วไหลนะคะไหลเลยนะไหลลงอ่ะเพราะมันเมื่อก่อนเหยียบคลัตช์นะคะรถจี๊ปเหยียบคลัตช์ นะต้องคนเก่งตอนนั้นก็รู้จัก ในร้อยนะในร้อยคนนี้ชื่อลุงสนานแก่นจันดานะคะก็พาไปส่งนะขับรถจี๊ปเนี่ยไปส่ง ส่งตอนตีสี่นะคะพอไปถึงโน่นก็เกือบตีห้าประมาณตีห้าได้ฮะเราก็ปวดฮะปวดนวงๆปวดเป็นระยะระยะแล้วก็ปวดปวดเอวเนี่ยแบบเหมือนใจจะขาดเลยปวดเอวเนี่ยก็ให้แฟนเนี่ยนะกดเอวให้เขาก็กดให้บอกเออผมไม่รู้จะช่วยยังไงนะพี่ไม่รู้จะช่วยยังไงบอกเออนะเออดันดันเอวให้หน่อยเถอะนะเนี่ยเอวเนี่ยมันปวดมาก ตอนนี้เกิดหิวค่ะมันหิวค่ะตอนเช้าเริ่มเริ่มหิวแล้วนี่ เราก็บอกว่าพี่เดี๋ยวไปซื้อโอวัลตินให้กินสักหน่อยค่ะเขาบอกอะไรจะคลอดแล้วยังจะกินบอกมันหิวกลัวเป็นลมนะเขาก็ไม่กล้าไป นะเขาไม่กล้าไปเราก็หิวเราบอกว่าเราหิวเราอยากจะกินอะไรสักอย่างนึงอ่ะเหมือนเราจะเป็นลม เขาบอกไปไปได้ยังไงล่ะเนี่ยต้องไปซื้ออีกตั้งไกลออกไปนอกโรงพยาบาลนะแล้วกว่าจะเดินกลับมาเธอไม่แย่เหรอไม่เอาไม่เอาจะจะนั่งคอยอ่ะเขาก็คอยประคองเราพอเราปวดมาเป็นระยะระยะนะเชิงกรานเราขยายแล้วเนี่ยเชิงกรานเราเริ่มขยายตอนนี้ก็เข้าไปห้องคลอดเข้าไปหมอเขาบอกเอาไปนอนรอตรงนี้แล้วก็เข้าไปรอในห้องคลอดรอก็ไม่คลอดนะจนกระทั่ง เอ่อเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่ง เราเริ่มแล้วเริ่มปวดหนักแล้วนะตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เราอยู่ในห้องรอคลอดอยู่ เชื่อไหมไอ้คนเล็กเนี่ยเกือบตกเตียงอะค่ะเกือบค่ะนะ เราปวดเนี่ยมันปวดพอปวดปวดปั๊บมีแรงจะเบ่งเออเฮ้ยในความรู้สึกคนเบ่งคนเบ่งคลอดลูกนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีมันมีลมหายใจที่เราอยากจะเบ่งอืดอืดอืดอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่ง แปลกจากคนโตคนโตไม่มีแรงเบ่งแต่คนนี้อยากจะเบ่ง พอเบ่งเบ่งอืดครั้งหนึ่งครั้งสองเรารู้แล้วอะนะแล้วมันจะคลอดแล้วหัวเพาะหัวหัวโผล่แล้วแหละเรารู้สึกเลย ตอนนี้เราร้องดังเราบอกคลอดแล้วเราเสียงดังพยาบาลวิ่งมาแต่ไกลเลยวิ่งแล้วก็เอาเครื่องมือมามาอุ้มพอดีเลยค่ะ อุ้มพอดีแฟนเนี่ยเขานั่งอยู่หน้าประตูนะเขามองเห็นเขาบอกคุณหมอคลอดแล้ว พยาบาลวิ่งมาเกือบไม่ทันค่ะแฟนน่ะวิ่งเข้ามานะ เข้ามานะสามีน่ะวิ่งเข้ามาแล้วประคองลูก ลูกคลอดออกมาแล้วหัวโผล่แล้วอะนะ เนี่ยยังจำได้เลยว่าคนคนเล็กเนี่ยคลอดแปลกมากเลยเวลาจะมีแรงเบ่งมันมันมีแรงเบ่งวูบวูบอย่างนี้เลยนะฮะ คนมีลูกจะรู้ค่ะเนี่ยพูดในคลิปเนี่ยนะจะรู้เลยว่าเพื่อนๆที่คลอดลูกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกนะมันเหมือนมันเหมือนกับจะปวดท้องท้องหนักนะท้องที่ถ่ายท้องอ่ะแต่มันเหมือนจะมีลมเบ่งแบบนั้นนะฮะแต่มันก็ไม่เหมือน นะ พอผลที่สุดปั๊บ <laughs> เราก็คลอดมาเป็นลูกผู้ชาย <laughs> พยาบาลบอกเป็นลูกผู้ชาย แฟนบอกว่าเอาอีกแล้วอยากได้ลูกผู้หญิงเราบอกเรานี่อยากได้ชายคู่ค่ะใจเรานะ อยากได้ผู้ชายคู่ค่ะเป็นคู่ค่ะไม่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 ต้องการผู้หญิงอยากได้ผู้ชายคู่ก็สมใจแต่ สามีบอกว่าอยากจะได้ผู้หญิงอีกคนอย่าเพิ่งทำหมันเลยเราบอกเราจะทำหมันเราไม่ฟังใครแม่ย่าก็บอกว่า อ่าคอยสักคนเถอะนะ อืมเผื่อจะเป็นผู้หญิง แต่เรารู้นะคะฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะพี่น้องเขาก็มีแต่ผู้ชายมากฝ่ายเราผู้ชายต้องห้าคนแล้วเราเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวเราคิดว่าให้คอยยังไงก็ไม่มีหรอกค่ะนะ นั่นแหละก็เลยทำหมันไปเลยนะคะหลังจากคลอดคลอดวันเสาร์นะวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์ทำหมันเลยนะคะ นั่นแหละค่ะนั่นคือความเป็นมานะคะเนี่ยเล่าเรื่องราวแล้วเราก็จำได้ค่ะไม่ใช่เราจำไม่ได้ ถามใครบางคนเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ลูกแค่คนเดียวเขายังจำไม่ได้ ไอ้เราเนี่ยมันจำจำตั้งแต่ห้าขวบนะคะเราเกิดมาห้าขวบเนี่ยเราจำได้เลยตอนนั้นแหละเรามีแมลงเข้าหูนะหูอื้อเลยเสร็จแล้วก็ เอ่อมันเป็นหน้าฝนนะคะน้ำก็ท่วมนะคะสมัยเมื่อก่อนบ้านนอกน้ำท่วมเนี่ยมองเห็นเป็นทะเลเลยนะคะ แต่ว่าพ่อเนี่ยก็อุ้มเรานะไปหาอาจารย์ริชจอห์นสตันนะคะเป็นเอ่อ คนที่เขาสอนศาสนานะคะมาจากอเมริกานะคะ เขามา เอ่อ มาเช่าบ้านอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะแล้วเขาเป็นอาจารย์แล้วเขามียาดีนะคะเขาบอกว่าให้อุ้มลูกมาที่บ้านเขาพ่อก็อุ้มมาจาก จากบ้านนะไปหาบ้านอาจารย์จอห์นสตันนะประมาณสองกิโลนะอุ้มเรานะอุ้มเราขึ้นบ่าเราแล้วก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้เราจำได้พ่อเจ็บมากเจ็บที่หูแมลงเข้าหู พอไปหาอาจารย์ริชจอห์นสตันนะคะพอไปเขาเอายาหยอดหูให้เราเราจำได้เลยเขาอุ้มเราให้เป็นบุตรของพระเจ้าเขาอธิษฐานในเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาพูดนะเขาอุ้มเราแล้วก็ยกเราขึ้นสูงเหนือหัวให้เราเป็นบุตรของพระเจ้านะตอนนั้นนะพ่อก็เลยตัดสินใจเข้าศาสนาคริสต์นะก็ปฏิบัติศาสนาคริสต์ก็คือทุกวันอาทิตย์จะต้องไปประชุมกันนะคะนะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า จำได้ค่ะแล้วพ่อก็พาไปทุกวันอาทิตย์ นะจากนั้นก็เราหยอดหูเสร็จแล้วเอายามาให้กินปรากฏว่าหายค่ะ หายสนิทเลยนะหายแบบหายสนิทจากนั้นพ่อก็พาเราไปบ้านอาจารย์ฤทธิ์จอห์นสตันอยู่บ่อยๆนะไปพอพ่อจะไปตลาดปั๊บไปไปบ้านอาจารย์ฤทธิ์เราก็เลยไปไปก็ไปสวัสดีทุกวันเลยท่านก็จะให้ขนมขนมเค้กนะคะขนมเค้กแล้วก็มีนมให้นะชงนมให้ ให้กินทุกวันเลยนะคะพ่อก็ไปที่พ่อไปในในในบ้านของเขานะพ่อไปเป็นช่างไม้นะคะไปทำประตูไปทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเรื่องพวกเชิงช่างทั้งหลายแหล่นะ พ่อชื่อมนเทียนชื่อชื่อเล่นชื่อเงานะคะพ่อก็ไป เสร็จแล้วก็ไปจนอาจารย์ฤทธิ์เนี่ยนะชอบในครอบครัวของเรามาก เพราะเราเป็นคนครอบครัวที่หัวอ่อนเข้าใจไหมอืมอาจารย์ฤทธิ์มีอะไรดีๆให้เราหมด แล้วก็แมมแมมแมมไดน่านะคือภรรยาท่านนะฮะก็เอ็นดูเราเหลือเกินนะท่านก็มีลูกชื่อเกลี่นะรุ่นเดียวกันกับเราชื่อเกลี่นะเราจำได้แล้วเราก็เล่นกับเกลี่อยู่ตอนสมัยเด็กๆนะเราเล่นพอไปเกลี่เขาพูดภาษาเขาเราก็พูดภาษาเราแต่เราก็เข้าใจกันนะภาษาเด็กอะนะเล่นโลชิงช้ามั่งเล่นกระโดดโลดเต้นนะอาจารย์ฤทธิ์จอห์นสตันท่านก็เอ็นดูเรามากจำได้มาทุกวันเลยจนทุกวันนี้นะคะแล้วก็ทุกวันนี้ที่ผ่านวาระมากี่ปีกี่ปีปีไหนที่เราอยู่ตรงไหนปีไหนเราอยู่ตรงไหนเราเจอมรสุมอะไรเราโชคดีอะไรบ้างพี่อ้อยจะจำจำหมดเลยตั้งแต่ช่วงอายุเท่านั้นเท่านี้เท่านี้จนวันนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วพี่อ้อยก็ยังจำได้ นะไม่เคยลืม แล้วก็จะจะเป็นคนที่มีสมองดีค่ะจะจดจำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ในชีวิตของเราเราอย่าลืมนะคะเพราะช่วงหนึ่งเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะเราต้องควรจดจำนะอย่าคิดว่าตรงนั้นเราไม่จำตรงนั้นเราลืมแล้ว พี่เป็นหมอดูเนี่ยมันจะมี sixth sense นะจะมี sixth sense และจะมีความสามารถเฉพาะตัวนะคะแต่ละคนเขาบอกว่ามันมีสัมผัสที่หกนะคะพี่รู้เลยค่ะพี่จะไม่เหมือนใครพี่เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นะพี่จะเรียนเร็วเป็นเร็วนะคะ อาชีพของพี่เนี่ยมีคนถามว่าทำอะไรพี่บอกได้เลยวันนี้หมื่นวันพันอาชีพแต่พี่อ้อยไม่เคยเป็นลูกจ้างใครนะเกิดมานะคะไม่เคยเป็นลูกจ้างใครเออจะมีช่วงหนึ่งที่ไปสอนหนังสือนะคะก็ มันเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะก็เพียงแค่ปีเดียวนะอ่ะพูดตรงๆอ่ะก็ปีเดียวนะจากนั้นก็เป็นตัวของตัวเองค้าค้าขายขายมาโดยตลอด อ่ะ หยิบนู่นจับนี่ทำค้าขายเล็กค้าขายน้อยทำเสริมสวยทำขายเสื้อผ้าอาภรณ์เปิดร้านอาหารนะคะทำทุกรูปแบบอะค่ะนะกว่ามันจะได้มาเป็นในวันนี้นะพี่สร้างบ้านหลังนี้ตอนอายุห้าสิบสองปีนะคะเนี่ยจำได้ ห้าสิบสองปีพี่ก็ซื้อบ้านหลังนี้ถาวรเลยนะก็ไม่ได้โยกย้ายไปไหนละคิดว่าก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะแก่กว่านี้แล้วก็ตาย <laughs> เออประมาณนั้นแหละค่ะนั่นก็โต๊ะทำงานนะคะเก้าอี้โต๊ะทำงานนะคะโอเคนะพี่ก็อารัมภบทมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะเนี่ยทุกวันพี่ก็ใช้ เนี่ยค่ะแล้วก็นั่งพิงตรงนี้นะคะขอโทษค่ะเนี่ยเอาหลังพิงตรงนี้นะคะเนี่ยหลังพิงนะบางทีก็นั่งขัดสมาธินะก็ดื่มกาแฟนะแล้วก็เออ เนี่ยค่ะ ไข่ลวกนะคะเอาละเอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันดีวันศรีมงคลนะเป็นวันเกิดของลูกแม่ก็ขออวยพรให้ลูกชายของแม่นะนพรัตน์ช้างสุวัฒน์จงได้รับแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆ ขอให้เป็นคนดีเป็นเด็กดีสำหรับคุณแม่นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ